สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2567 ขององค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง วันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 เวลา 10 นาฬิกานายโชคชัย ถมอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง พร้อมด้วยนางอรทัย ถมอินกำนันตำบลอ่างทอง และคณะผู้บริหารผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นตำบลอ่างทอง หัวหน้าส่วนราชการพนักงานส่วนตำบล และเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายบริหารงานทั่วไปสำนักปลัดลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือจำนวน 26,426 บาท ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือประชาชนตามอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช 2566 และหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2563 เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอัคคีภัยบ้านของนายพันหนองหลวงบ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 19 ตำบลอ่างทอง ซึ่งเกิดเหตุเพลิงไหม้ในวันเสาร์ที่ 21 กันยายน 2567 เวลา 19 นาฬิกาความเสียหาย 1 ห้องนอนณบ้านเลขที่ 9 หมู่ที่ 19 ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร วันอังคารที่ 1 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีนายโชคชัย ถมอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองเป็นประธานในการมอบงานหน่วยการแพทย์ฉุกเฉิน กู้ชีพ องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองประจำจุดบริการให้ณศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.อ่างทองหมู่ที่ 18 ตำบลอ่างทองเพื่อให้บริการประชาชนในเขตตำบลอ่างทองและพื้นที่ใกล้เคียงเมื่อมีการแจ้งขอความช่วยเหลือในการรับส่งผู้ป่วย อุบัติเหตุ เจ็บป่วยฉุกเฉินก่อนถึงโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว โดยเปิดให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โดยมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นพนักงานส่วนตำบลเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและเจ้าหน้าที่งานหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินกู้ชีพอบต.อ่างทองเข้าร่วมพิธีมอบและร่วมรับนโยบายแนวทางการบริการประชาชนให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลและประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดณศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.อ่างทองหมู่ที่ 18 ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร วันศุกร์ที่ 4 ตุลาคม 2567 นายโชคชัยรักเกื้อ นายอำเภอเมืองกำแพงเพชรเข้าตรวจพื้นที่และตรวจเยี่ยมประชาชนในพื้นที่ตำบลอ่างทองผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยณหมู่ที่ 8 บ้านคลองดู่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองกำแพงเพชรจังหวัดกำแพงเพชร โดยนายโชคชัยถมอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองได้มอบหมายให้นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักปลัดอบต.อ่างทองรวมกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นลงพื้นที่ออกสำรวจความเสียหายเนื่องจากสาธารณภัย อุทกภัย ด้านการเกษตรของประชาชนหมู่ที่ 4 บ้านทุ่งตาพุก หมู่ที่ 6 บ้านนอนหนูมอมาออ่างยายเผาหมู่ที่ 8 บ้านคลองดู่และหมู่ที่ 12 บ้านดาดทองเจริญตำบลอ่างทองที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมไร่นาข้าวเนื่องฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาเพื่อนำข้อมูลมาพิจารณาและให้ความช่วยเหลือต่อไป ทั้งนี้ในการช่วยเหลือเบื้องต้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองได้มอบหมายให้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมอบกระสอบทรายเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมเพื่อกั้นไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตร วันเสาร์ที่ 5 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 นายโชคชัย ถมอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองลงสำรวจพื้นที่น้ำท่วมน้ำกัดเซาะถนนและพื้นที่ทางการเกษตรหมู่ที่ 6 บ้านมายายเผารวมกับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นโดยมอบหมายให้งานป้องกันดำเนินการแก้ไขอย่างเร่งด่วนและสั่งการให้งานป้องกันลงพื้นที่สำรวจถนนขาดบริเวณหลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองดู่รพสต.บ้านคลองดู่หมู่ที่ 8ร่วมกับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองหมู่ที่ 8 ตำบลอ่างทองและมอบหมายให้งานป้องกันเร่งดำเนินการเอาดินมาถมรอยขาดให้ชาวบ้านสามารถสัญจรให้ได้โดยด่วน วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกานายโชคชัย ถมอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ได้เข้าระงับเพลิงไม่โกดังโรงสีข้าวโพดบริษัทมุ่งเจริญพื้นที่หมู่ที่ 6 บ้านมายายเผาตำบลอ่างทองโดยเจ้าหน้าที่นำรถน้ำดับเพลิงออกดำเนินการระงับเหตุและอยู่เฝ้าระวังสถานการณ์โดยเมื่อเวลา 8 นาฬิกางานป้องกันได้รับแจ้งทางโทรศัพท์จากประชาชนว่ามีไฟไหม้เครื่องจักรกลภายในโกดังข้าวโพดบริษัทมุ่งเจริญพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลอ่างทองงานป้องกันอบต.อ่างทองนำรถดับเพลิงจำนวน 2 คันออกระงับเหตุพร้อมเจ้าหน้าที่จำนวน 7 นายและได้รับความสนับสนุนรถดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่งานป้องกันจากเทศบาลตำบลปากดงอำเภอเมืองกำแพงเพชรได้ระงับเหตุเสร็จเรียบร้อยเวลา 9:30 น.วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 เวลา 10:30 น.นายโชคชัย ถมอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองลงพื้นที่บริเวณหลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองดู่รพสต.บ้านคลองดู่หมู่ที่ 8 ตำบลอ่างทอง โดยมอบหมายให้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อดำเนินการเอาดินมาถมรอยขาดของถนนให้กับชาวบ้านสามารถสัญจรได้ตามปกติพร้อมทั้งสั่งการให้งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับผู้นำชุมชนออกสำรวจพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายและวางแผนดำเนินการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนในเบื้องต้นได้ตรวจสอบในเขตหมู่ที่ 6 บ้านมายายเผาพบต้องรีบดำเนินการแก้ไข 2 จุดคือ 1. ถนนเลียบคลองบริเวณคลองน้ำบ้าหมู่ที่ 8 บ้านคลองดู่ตำบลอ่างทอง 2. ถนนเลียบคลองตะขนมจีนระหว่างหมู่ที่ 4 บ้านทุ่งตาพุกและหมู่ที่ 6 บ้านหมอยายเผาตำบลอ่างทอง วันอังคารที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9:30 น.นายโชคชัย ถมอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองในนามผู้บริหารท้องถิ่นเป็นประธานการประชุมท้องที่ท้องถิ่นตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรประจำเดือนตุลาคม 2567 โดยมีนางอรทัย ถมอินกำนันตำบลอ่างทองเป็นประธานในนามผู้นำท้องที่ตำบลอ่างทอง ทั้งนี้ได้มีพิธีรับมอบไม้งามอุปกรณ์ยุทธวิธีการเข้าระงับเหตุ 1 ตำบล 1 ทีมไม้งามโดยนายอำเภอเมืองกำแพงเพชร นายโชคชัยรักเกื้อได้มอบหมายให้กำนันตำบลอ่างทองส่งมอบไม้งามให้กับพื้นที่ตำบลอ่างทอง โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองพร้อมด้วยทีมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบต.อ่างทองร่วมรับมอบ ซึ่งในการประชุมในครั้งนี้มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยกลุ่มโรงเรียนอ่างทอง การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตำบลอ่างทอง สำนักงานยุติธรรมจังหวัดกำแพงเพชร พัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกำแพงเพชร เกษตรอำเภอเมืองกำแพงเพชร ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาคลองแม่ลาย และการประปาส่วนภูมิภาคสาขาจังหวัดกำแพงเพชร เข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงโครงการข้อราชการต่างๆ ซึ่งมีคณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบต.รองปลัดอบต.หัวหน้าส่วนราชการอบต.อ่างทองผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลอ่างทองทั้ง 21 หมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน โดยมีข้อราชการโครงการและกิจกรรมต่างๆของอบต.อ่างทองดังนี้ การเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองกรณีแทนตำแหน่งที่ว่าง การรายงานสาธารณภัย การเปิดรับสมัครเด็กนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปีการศึกษา 2/2567 โครงการอนุรักษ์สืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองกองการศึกษาและสรุปผลการปฏิบัติงานกองคลังประจำเดือนมิถุนายน 2567 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร วันศุกร์ที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 15:40 น.งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยหน่วยงานแพทย์ฉุกเฉิน กู้ชีพ อบต.อ่างทองได้รับแจ้งจากนายสมชายชำแสงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 15 บ้านมอสำราญตำบลอ่างทองแจ้งขอความช่วยเหลือพบงูเข้าบ้านประชาชนเจ้าหน้าที่จึงได้นำอุปกรณ์จับงูคืนสู่ธรรมชาติต่อไป วันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 9 นาฬิกานายโชคชัยถมอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองเป็นประธานเปิดโครงการสร้างความเชื่อมั่นของท้องถิ่นด้วยงานตรวจสอบภายในขององค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โดยมีนายมานพนุ่มเกลี้ยงรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลรักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองกล่าววัตถุประสงค์โครงการเพื่อรณรงค์เผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้กับผู้บริหารพนักงานส่วนตำบลลูกจ้างถึงภารกิจของหน่วยตรวจสอบภายในที่จะสามารถสนับสนุนการปฏิบัติงานขององค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองซึ่งวิทยากรได้รับเกียรติจากคุณทัศนีวงศ์ทวีสุขเจริญหัวหน้าหน่วยตรวจสอบภายในจังหวัดกำแพงเพชรและคุณกาญจนานัทกันตานักวิชาการตรวจสอบภายในชำนาญการสังกัดหน่วยตรวจสอบภายในจังหวัดกำแพงเพชร มาบรรยายให้ความรู้การตรวจสอบภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐตามหลักเกณฑ์กระทรวงการคลังว่าด้วยมาตรฐานและหลักเกณฑ์ปฏิบัติการตรวจสอบภายในสำหรับหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช 2561 และที่แก้ไขถึงฉบับที่ 4 พุทธศักราช 2566 และการเตรียมการรับการตรวจสอบของหน่วยรับตรวจประเด็นการตรวจพบและการแก้ไขปัญหาและกิจกรรมส่งเสริมการบรรลุวัตถุประสงค์การสร้างความเชื่อมั่นของท้องถิ่นด้วยงานตรวจสอบภายในณองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ